สวัสดีครับ ในวันนี้ครับเราจะมาลองทำเวิร์กช็อปการออกแบบภายในหรือ Interior Design ด้วย Autodesk Revit กันครับ จากที่ได้มีลูกเพจหลายท่านนะครับทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกัน ถึงการใช้ Revit นะครับในการออกแบบ Interior ว่าสามารถทำได้ไหมจะ work หรือเปล่านะครับ ผมตอบได้เลยนะครับว่าสามารถทำได้แล้วก็ทำได้ดีอีกด้วยนะครับ ซึ่งหากใครมีข้อสงสัยลักษณะนี้ครับ แล้วก็มีความต้องการที่อยากจะออกแบบภายในด้วย Revit เรามาลองเริ่มต้นกันง่ายๆนะครับ ด้วยโมเดล BIM Object ชุดนี้ครับ ที่เป็น Collection จาก Hafele นั่นเอง ตัว Collection เหล่านี้ครับ มีคอนเซปต์ไอเดียมาจากตลอดระยะเวลา 100 ปีที่ผ่านมา มนุษย์เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการอยู่อาศัยครับ จากพื้นที่เล็กไปสู่ขนาดใหญ่ และก็ขนาดใหญ่เนี่ยมาสู่ขนาดเล็กในปัจจุบันครับ รูปแบบการอยู่อาศัยนะครับ ก็เลยถูกเปลี่ยนแปลงไปตามฟังก์ชัน ความสนใจ และก็ปัจจัยแวดล้อมตลอดเวลานะครับ ตัว Collection 99 Modular บวก The One Future จึงเกิดมาเพื่อตอบสนองความต้องการความสนใจของมนุษย์ในปี 2023 นี้ครับ ไม่เพียงตอบโจทย์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่สามารถสร้างให้เกิดเป็นบรรทัดฐาน การออกแบบพื้นที่อยู่อาศัยได้อีกใน 50-100 ปีเลย โดยผ่านการคำนวณการวิเคราะห์มาแล้วนะครับนำมาสู่การออกแบบผ่าน 3 หัวข้อหลักเหล่านี้ครับ Functional Space หรือว่าพื้นที่ครับ จะเป็นการออกแบบฟังก์ชันการใช้งานจากผู้อยู่อาศัยอย่างแท้จริง ตั้งแต่พื้นที่ขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางครับ เพื่อให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่จำกัดให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนตัวต่อไปครับ จะเป็น Smart Living Technology ครับ หรือว่าการใช้เทคโนโลยีนั่นเอง ออกแบบเพื่อรองรับเทคโนโลยีในโลกอนาคตที่เปลี่ยนไปนะครับในทุกๆมิติเลย เพื่อชีวิตที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ การขนานกับธรรมชาตินะครับ จะเป็น Nurturing Nature ครับ ออกแบบเพื่อรักษาธรรมชาติ คิดอย่างยั่งยืนให้เราสามารถอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็ขนานไปกับธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น Collection ที่มาในรูปแบบของ Modular ครับ จะเป็น 99 Modular บวกกับอีก The One Future ครับ ทุกท่านก็สามารถเข้าไปค้นหาแล้วก็ทำการดาวน์โหลด Modular เหล่านี้ครับ เพื่อนำไปออกแบบ Interior หรือว่าออกแบบภายในห้องต่างๆของทุกท่านได้นะครับผม โดยในส่วนถัดไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็วิธีการนำไปใช้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางการใช้งานให้กับทุกๆท่านได้ โดยผมมีตัวโมเดลตัวอย่างนะครับที่ได้ขึ้นโมเดลทิ้งไว้ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างเวิร์กช็อปให้กับทุกท่านนะครับ ก็จะเป็นอาคารขนาดเล็ก มีห้องเปล่าๆนะครับ มีทั้งห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ลองมาจัดวางทำการออกแบบพื้นที่ภายในตัวนี้กัน เริ่มต้นกันที่เราไปที่เว็บไซต์ bimobjectthailand ครับ เมื่อเข้ามายังเว็บไซต์ bimobjectthailand นะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราจะเข้าไปค้นหานะครับ เพื่อไปดูรายละเอียดตัว modular ต่างๆนะครับใน Collection ของ Hafele เริ่มต้นเราสามารถพิมพ์ Search ตัวนี้ได้นะครับ พิมพ์ไปว่า Hafele ครับ เมื่อเราทำการค้นหานะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ของ Hafele เนี่ยก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นเยอะแยะเลยนะครับ จะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ใน 99 โมดูลด้วยนะครับ ก็จะเป็น Mood and Tone ประมาณนี้ ที่เป็นลักษณะของ Room อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีให้เลือกน้อยนะครับ เราสามารถเข้าไปดูทั้ง Collection 3 หัวข้อหลักของเราได้ โดยการคลิกที่ตัวแบรนด์ Hafele ครับ เราก็จะเจอกับหน้าโปรไฟล์ของแบรนด์ Hafele ใน BIM Object นะครับ ตรง Collection ตัวนี้มีทั้งหมด 3 Collection ด้วยกันอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่แรกนะครับ เป็นโมดูลของ Functional Space โมดูลของ Natural Nature ครับ แล้วก็โมดูลของ Smart Living Technology เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวโมดูล Functional Space กันก่อนนะครับ จะเป็นการจัดการพื้นที่ใช้สอยนะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่จำกัดให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะมีสินค้าทั้งหมด 33 ชิ้นด้วยกันนะครับ เรียงกันอยู่ตรงนี้ ทุกท่านสามารถดูเป็นไอเดียนะครับ แล้วก็เลือกใช้ได้ตามเหมาะสมได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้ ซึ่งเริ่มต้นเลยเนี่ยผมก็อาจจะออกแบบในส่วนของห้องครัวนะครับ อาจจะเลือกโมดูลที่เกี่ยวกับห้องครัวนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นตัวนี้ครับผนังซ่อนครัว ก็จะมีสินค้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดครับ คลิกเข้าไปดูครับ ตัวนี้ก็จะบอกไอเดียนะครับ ผนังซ่อนครัว เป็นไอเดียสำหรับปี 2023 มีการซ่อนครัวขนาดเล็กหรือว่า mini pantry ที่อาจจะใช้พื้นที่เดียวกันกับห้องนั่งเล่นเห็นไหมครับ ก็จะเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับผนังธรรมดาให้เกิดเป็นพื้นที่ร่วมกันทั้ง 2 ฟังก์ชันได้ ตัวนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์แล้วก็จะมีสินค้าของ Hafele ที่ใช้ร่วมกันในการดีไซน์ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูภาพตัวอย่างได้นะครับ เราก็จะได้ห้องประมาณนี้นะ เมื่อเราตัดสินใจแล้วนะครับ เราสามารถคลิกที่ดาวน์โหลดครับ เพื่อนำไปใช้ ติ๊กที่เฉพาะตัว Revit ครับ ตัวนี้จะเป็น Revit 2022 นะครับ กดดาวน์โหลดเพื่อนำไปใช้งานครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใน Revit เนี่ยเราใช้ Revit 2024 นะครับ เราก็ทำการคลิกที่ไฟล์กด Open ครับ เปิดไฟล์ตัว Functional Space ตัวที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีการอัปเกรดโมเดลขึ้นเป็น 2024 ครับ เมื่อเปิดไฟล์ตัวที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับ เราก็จะเจอกับตัว Mockup หรือว่าโมดูลตัวอย่างนะครับที่มีการจัดวางพื้นที่ แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ของ Hafele ให้เราชมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครัวซอนนะครับ มีตัว Keynote ชี้บอกผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ประมาณนี้ เราสามารถนำตัวนี้ครับไปประกอบกับงานของเราได้นะครับ โดยวิธีการง่ายๆครับ นั่นก็คือคลุมวัตถุทั้งหมดที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นคลิกที่ฟิลเตอร์ครับ เราจะกรองตัว Keynote Tag ออก นะครับ แล้วก็ตัว wall แล้วก็ตัว floor ออก เอาแค่ตัวสินค้านะครับ แล้วก็ตัวที่มีโมเดลอยู่แล้วตรงนี้นะครับ กดโอเค นี่เราก็จะเจอประมาณนี้ครับ กด Ctrl C บนคีย์บอร์ดนะครับ กลับไปในที่งานของเรานะครับ ผมเข้าไปดูในแปลน แล้วก็กด Ctrl V ครับ ก็จะมีการ duplicate type อะไรต่างๆครับ เรากดโอเค หลังจากนั้นก็จะมีตัวสีฟ้าๆเนี่ยติดเมาส์ของเรามาครับ ผมทำการคลิกวางลงไปนะครับ ลงบนพื้นที่ตรงนี้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็กด RO หรือว่า rotate เพื่อหมุนเข้าพื้นที่ตรงนี้นะครับ หมุน 90 องศา แล้วก็ใช้คำสั่ง move ครับ MV move ตรงแนวเนี่ยไปเก็บไว้ทางด้านนี้ละกัน ก็จะเกิดเป็นตัวครัวซ่อนนะครับ วางไว้แถวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คลิกพื้นที่ด้านนอก ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการวางสินค้าของเราลงไปนะครับเราก็ทำการจัดแปลนอะไรต่างๆนะครับ เพื่อความสวยงาม หลังจากนั้นไปดูใน 3D ครับ เราก็จะได้ออกมาในลักษณะตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครัวซ่อนนะครับที่มีแผงตรงนี้นะครับ เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็มีการซ่อนด้านข้างของครัวด้วย อย่างลักษณะการเปิดปิดครับ หากใครอยากจะจำลองเนี่ย เราสามารถคลิกที่ตัวบานเปิดตัวนี้ครับ กด SA หรือว่า Select All นะครับ ปรับค่า drag ตัวนี้เป็นเลข 1 แล้วก็สามารถเปิดปิดตัวบานตัวนี้ได้นะครับผม ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ที่เป็นในส่วนของครัวซ่อนนะครับ เราสามารถทำการใช้คำสั่ง component ตกแต่งนะครับ วัตถุต่างๆ หรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ลงไปตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อเราทำการตกแต่งทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้พื้นที่ครัวซ่อนนะครับ พร้อมกับฟังก์ชันที่เราสามารถดีไซน์เพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปได้ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไอเดียที่เราสามารถใช้ในการออกแบบได้ทันทีเลยนะครับ จากตัว Collection 99 Modular ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ผมทำการเปิดตัวโมเดลตัวนี้ไว้นะครับ ปรับค่า drag ตัวนี้เป็น 0 ครับ เปิดทิ้งไว้ให้เห็นฟังก์ชันข้างใน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนโมเดลชิ้นต่อไปเลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการออกแบบห้องน้ำแบบเร็วๆกันนะครับ โดยเข้าไปดูในส่วนโมดูล Nurturing Nature นะครับ เราก็จะเจอกับตัว Collection ตัวนี้มีทั้งหมด 33 สินค้าด้วยกันนะครับ มีรายละเอียดประมาณนี้เลย ซึ่งตัวห้องน้ำนะครับจะมีตัวอย่างนะครับ ห้องน้ำ10 ตารางเมตรอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ เราสามารถเลือกไปทำการออกแบบได้เลย โดยในตัวอย่างตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้ครับ เป็นห้องน้ำขนาด 10 ตารางเมตรนะครับ ตัวนี้นะ ก็คลิกไปดูรายละเอียดครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับหน้าต่างอลูมิเนียม สามารถควบคุมปริมาณแสงที่เข้าสู่ห้องได้นะครับผม ก็สามารถทำการดาวน์โหลดตัวอย่างตัวนี้นะครับ เลือกเฉพาะตัว Revit แล้วก็ดาวน์โหลดไปใช้งานนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมาเราก็จะเจอกับตัวโมดูลประมาณนี้นะครับ เราสามารถนำสินค้าตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ไปใช้งานในตัวงานออกแบบของเราได้นะครับ ผมคลุมทั้งหมดนะครับ ยกเว้นตัว Keynote แล้วก็กด Copy ครับ Ctrl C กลับไปที่งานของเราครับ ผมไปดูในส่วนของแปลนจะได้วางง่ายๆครับ จัดวางฟังก์ชันง่ายๆ แล้วกด Ctrl V ครับ ตัวนี้ก็จะมีการแจ้งให้เรา duplicate type ครับ กดโอเค หลังจากนั้นกดวางนะครับตัวสินค้าของเราลงไป ประมาณนี้นะครับ อย่างตรงที่เป็นสีน้ำเงินตอนนี้ครับ ผมก็จะวิเคราะห์คร่าวๆนะว่าเราอยากจะวางฟังก์ชันเนี่ยหันหน้าไปทางไหนบ้างนะครับ ผมอาจจะทำการหมุนสัก 90 องศาครับ ใช้คำสั่ง rotate 90 องศาประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำการ move นะครับ ตัวขอบด้านในห้องน้ำตรงนี้นะครับนำมาวางไว้ในส่วนของห้องน้ำของเราตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องทำการ fitting อีกทีนะครับ อาจจะปรับระยะให้ลงตัวกับตัวห้องน้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด finish ได้เลย ถ้ามีตัวไฮไลท์ขึ้นมานะครับว่าพื้น overlap ผนัง overlap เรากดโอเค แล้วก็เข้าไปทำการแก้ไขอีกครั้งหนึ่งได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการออกแบบห้องน้ำนะครับ ในส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอน เดี๋ยวเราก็จะไปค้นหานะครับใน BIM Object ในส่วน 99 Modular ครับ แล้วก็จะทำการดาวน์โหลดมาทำการออกแบบนะครับ ในส่วนตัวนี้เราไปชมวิดีโอแบบรวดเร็วกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับห้องต่างๆ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับที่มีลักษณะห้องครัวประมาณนี้นะครับ สามารถเปิดปิดบานได้เพื่อจัดการพื้นที่ขนาดเล็กนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเราก็จะมีการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Hafele นะครับในส่วนของหน้าต่าง และในส่วนของห้องนอนก็จะเป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อการอยู่อาศัยนะครับผม ทั้งหลังตรงนี้นะครับเกิดขึ้นจากการใช้งานในส่วนของ Collection จาก Hafele นะครับมีชื่อว่า 99 Modular นั่นเอง ก็จะมีทั้งหมด 3 Collection ด้วยกันนะครับ Functional Space Smart Living Technology ครับ แล้วก็ตัว Nurturing Nature ตรงนี้ทุกท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เข้าไปหาไอเดีย แล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้ในงานออกแบบของทุกท่านได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ